หนุ่มอาร์ต พศุตม์ไม่อายทำกินขายหมูทอดในช่วงว่าง อย่าดูถูกเงินหลักร้อยค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับหนุ่มอาร์ตนั้นนะคะ เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความมุ่งมานะขยันจริงๆเลยค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ จะพาทุกท่านไปส่องค่ะ หลังจากที่ว่างๆ หนุ่มคนนี้เขาก็ไม่อายทำกิน ใครเห็นก็ต้องต่างชื่นชมค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเองนั้นหันไปทำสำหรับการเป็นพ่อค้าขายน้ำพริกและหมูทอด แฟนๆเองเนี่ยก็แห่ไปอุดหนุนเจ้าตัวกันอย่างมากมายนะคะ ทางทีมงานเก็บภาพมาฝากกันด้วยเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ